แล้ว
โอ้มีแต่ปิ้งไก่เชโนโอ้ ลายแท้ ป้าตัวเป็นแถวเลย
อืมฮอดพู
ป้าตัวปิ้งไก่เชโนนี่
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
ฮ้าน้ใดจะมักฮ้านใด
โอ้เป็นแถวเนาะ ป้าตัว
เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะสบายดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน
ป้าปิ้งไก่เต้เนาะ
เอามาเลือกเบิ่งเด้ถอดเกิบเข้าได้ เข้าเพิ่นบ่ได้ให้เข้าได้อันนั้นน่ะ
โอ้ประตูเลื่อน โอ้คักเนาะ ถอดเกิบบ่
บ่ได้ทอดบ่ได้
โอ้ยเอาเกิบกันเว้ย
ทอดเลย
ประตูเลื่อนคักโอ้เย็นเนาะ
ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ่าตัวคักเนาะ โอ้มีแอร์คักแน่เลยโอ้ เย็นเย็นเย็น ปลา
โอ้เย็นเนาะ
เย็นโอ้ ม่วนแล้ว นอนอยู่นี่เนาะ <laughs> เย็นเลย โอ้ คักแล้ว
โอ้
โอ้ย
ยมาพี่มาพี่มา
โอ้
พี่น้องเอ้ยเนาะก็ตัดภาพ มาทางพี่เนาะฮอด เซโนเซใจเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่า พา ภารกิจมื้อนี้พาน้องศรเพิ่นมาเปิดประสบการณ์ใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะมากะเสียง กรีดเสียงกาดมาสุดทางพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้ โต้ท่วงนั่นท่วงนี้เนาะ เออ กะ บ่แปลกพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ เอามาฮอดตัวเมืองเซโนเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้เนาะ
ตัวเมืองนี่ งามเนาะ
อ่าเป็นเวลาเวลา สองทุ่มกว่าๆเนาะหรือว่าแปดโมงกว่าพี่น้องเอ้ย ก็ห่วยเสียงคือสิเงียบแท้บาดนี้เนาะบ่แม่นน้องเพิ่นสลบเป็ดแล้วไปจักพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สวัสดี
เจ้า
อือฮึพี่น้องเอ้ยเป็นที่ใด
ได้น้อง
<laughs>
เรา
ตื่นเต้น
ม่วน
ยังบ่ได้
บ่
เรายังบ่ได้รับบ่ได้นอน
ม่วน
เออ
เลยเราตื่นเต้นอยู่ทั้งข้อยรถสิตาสิรับสิช่วยเขานะข้อยนะ
อ่าถูกพี่น้องเอ้ย
ได้น้อง
อ่า
เออม่วนละ
สภาพแวดล้อมข้างๆงามบ่
อืม งาม อืม
อืมเป็นที่ใดเนาะเห็นแสงพื้นแสงไฟน้องนี่เห็นบ่
เห็น
เออ
เห็นงาม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสิ่งที่ทันสมัยเนาะมื้อนี้ก่อนเข้าบ้าน
โดย
พี่น้องเอ้ยอ่าเชื่อว่าน้องเพิ่นคือสิ อู้หู้แน่นอนโลดแหละเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ย
อ่าเพราะว่า น้องเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเนาะพี่น้องเอ้ย ครับว่า
โอ้งามเนาะ
งามบ่น้อง
เออแสงไฟแสงหยัง
นี่นี่เห็นบ่นี่เนาะ
เออ
รถราง
อ่า
โอ้
ทาง
กระพริบกระพับ
รถรถ
ทางบ้านเจ้านี่ซำนี้เพิ่นปิดร้านไปได้เนาะน้องเนาะ
เออปิดหมดแล้วซำนี้
เออทางนี้นี่ยังในร้านขาย
อืม
อืม
ของขายของเพิ่น
เอา ซ้ำดอกเอานกเอี้ยงมานำทางพี่น้องเอ้ยเนาะจีจ้าจีกากมาอ่าน้องเพิ่นก็ได้บ่เคยเห็นข้อยก็เข้าใจตัวเองอยู่เนาะแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเรา
งามเนาะ โดย
ก่อนเคยเห็นเนาะ
บ่เคยไปฝั่งไทยฝั่งหยังอะนะ
เออ
<laughs> เข้าใจหัวอกเดียวกัน
ตื่นบ่ตื่น ข้อยอันเดียวกันเลยข้อยไปขอนแก่นแรกๆตื่นไป
<laughs> อืม อ้าว
ป้าตัวงามเนาะ โอ้แสง
ข้างว่าเนาะ
ขนาดมืดเด้
ไฟจัดจ้านเออ
เอาตอนนี้เรากำลังสิพาน้องเพิ่น
ว่าเหือนหมู่แจ้งนี่นี่เนาะ
อ่า ไปซื้อของกินพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามา
เออ
ค่ำ คือคิดเห็นแต่อย่างเดียวนี่แหละ
รถเด้อรถเด้อ
อ่าปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่เซโน
โอ้ปิ้งไก่เซโน
พี่น้องเอ้ย
ปิ้งไก่เซโน
คักแล้ว นี่ไปยังต่อบัดนี้
อ่า
ปิ้งไก่เซโน
บ่มีไปบ่เป็นดอกก็ได้
ผู้บ่าวเซโปนมาเซโนครั้งแรก
เออ
ไปซื้อปิ้งไก่เซโน
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพูดแหละ ตัดภาพไปเบิ่งตอน ซื้อปิ้งไก่ปิ้งกากันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อาสิซื้อให้น้องศรเพิ่นลงไปนอนอยู่พู้นแหละ นำแม่ตุ้ยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ได้
นำอาอินพู้นแหละนำวาวบุญพู้นแหละเนาะ
ได้
อ่าเพราะว่าตื่นแต่เช้าแต่เช้าอยู่พุ่นนะ อ่าก็ หน้าเวียกหน้างานเลย ย่านแต่น้องเพิ่นจะกลับไวเท่านั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ
ว้างามเนาะ
เออ ยังเปิดขายตลอดได้นี่
เออ ไปไปพี่น้องไปพูดแหละเนาะไปเบิ่ง พาน้องเพิ่นลุยปิ้งไก่ใหญ่ก่อนก่อนเข้าบ้าน อ้าโต ท่วงแสงพืชแสงไฟน้องเพิ่นก็ได้เห็นอ่าป้ายโฆษณานึกว่าอันนั้นว่าซั่นว่าคิดว่าว่าง <laughs>
อืมปั๊มเพิ่นก็เปิดตลอดได้นี่ก็ได้
ทางเลยเนาะ
อืม
เออเอา
ยังบ่ได้ปิด
ใกล้ได้น้องเอ้ยใกล้จะฮอดหม้อง
เอาเจ็ดโมงปิดแล้วเปล่า
วงเวิงได้บัด
อืม เอานี่พี่น้องเอ้ย ก็แตกต่างจากพุ่นอยู่เนาะพุ่นเนี่ยกินข้าวนำก็บ่ทัน กลางค่ำกลางคืนมานี่เพิ่นปิดกันเบิดไวดีเลยพี่น้องเอ้ยอยู่เซเซโปนก็ได้ เนาะ อึบ ไป
ไปซื้อปิ้งไก่เซโน
โอ้เราฮ้องเพลงไก่ชโนได้
<laughs>
ผู้มันยังน้องจะเบิ่งด้วย
อ่ะ
โอ
ฮอดแล้ว
้มีแต่ปิ้งไก่เซโนโอ้ หลายแท้ ป้าตัวเป็นแถวเลย
อืมฮอดพู
ป้าตัวปิ้งไก่เซโนนี่
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
ฮ้าน้ใดจะมักฮ้านใดบัดนี้
โจ้
นะลองมาเลือกเบิ่งเนาะ
เอาไปน้องลงข้างนั้นเด้อ ลงมาเลือกเบิ่งปิ้งน้อยปิ้ง
ไป
เลย
ใหญ่ก็ว่ากันไป <laughs> ปึ๊บ
อ่า ป้าตัวปิ้งไก่เซโน
ไปไปเลือกเบิ่ง
ว้าตัว
สุดเลงเนาะปิ้งไก่เนาะ
โดย
ผู้
โอ้เป็นแถวเนาะ ป้าตัว
เอาพี่น้องกันสบายดีเนาะสบายดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสุขคน
ป้าปิ้งไก่เตโน
เอามาเลือกเบิ่งเนาะ
ปิ้งได้เอาเบิ่งด้วย
สบายดีไหมค่าเด้อตอนค่ำอ๋อเบิ่งอยู่นี่ เนาะ
อ่า
ข้าวเบิดอยู่บ่กินผู้เดียวนี่เบิดอยู่บ่
บ่หมดดอกลาย
<laughs> <laughs> เข้าอันมีตุ้ยหนึ่งอยู่แล้วว่าเนาะ อ่ามีอยู่เอาเอาปิ้งตัวนี้แหละให้เจ้าใหญ่ๆโลดเนาะเมื่อกินกับเมตุ้ยเด้อ
โดย
เออเอาอันย่างอุ่นให้เพิ่นได้ไหมคะ
ไข่ไข่ซุปเครื่องดิ
โดย
มีอยู่แต่ว่าบ้าน
โอ้กินกินลองเบิ่งไข่บ่เคยกิน
ยังยังบ่เคยมีบ่
อ่ะตัวนี้ เอาให้ค่อยตัวนี้ อ่าตัวน้อย ค่อยบ่เคยล่ะเด้มีต้นลูกต้นเมียอยู่บ่
ลูกต้นเมียบ่โอ้คือสิได้ตัวน้อยเนาะข่อยเนาะ
เออเอา
นี่น้องซอนบ้านจะมีบ่นี่ บ่มีเนาะ
บ่มี
ตัวน้อยกว่านี้บ่มีบ่
ปิ้งยังนี่
นี่ได้ได้ได้สำนี้ก็เอารถไล่คิดน้ำกันรถ
เอา อันนี้ก็น้องซอน มีบ่บ้านเจ้าแบบนี้
บ่มี
มีเนาะ
โดย
ลองบ่
ลองเบิ่ง
ตัดไปซั่น
แซ่บบ่
เออ
ว้าลายแท้เนาะปิ้งไก่เชโน
เอาอันนี้ให้ข่อยเนี่ยเอาเข้าให้ข่อยเอ่อสิบพัน เนาะเพราะว่าเมนูเชอร์คือสิบ่ได้หนึ่ง
นี่แหละเขาเรียกว่าปิ้งไก่เชโนเนาะ
เออพูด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  เคย เคยเห็นบ่ผมเคยเห็นบ่
บ่เคย
อ่าเดี๋ยวเขาจังเข้าไปเบิ่งน้ำกัน
โดย
เดี๋ยวสิพาไปซื้อโอ้กินขี้เต้าเริ่มมาได้เลยนี่พี่น้อง
โดย
แป้ง แนวทูแขวมีบ่
บ่มี
กินกลุ่มกลุ่มมาเลยนี่เนาะ
ธรรมดา
เดี๋ยวจะซื้ออันอ่ายังก็ โคโลน
โดย
อ่าสบู่เนาะยาสีฟันให้เพิ่น พาเล็กกัน ต่างถิ่นมาเยี่ยมยาม
แล้วเราตื่นเต้นตลอดทางเลยเลยเรามาเนี่ย
ปิ้งไก่เซโนนี่แหละเขาเรียกว่าปิ้งไก่เซโน
เคยเห็นแต่
ฮอดจอดถึงเนาะ
ในคลิปในยังเนาะ
ที่เรียบร้อยพี่น้อง
เคยเห็นแต่ในคลิป มันบ่ได้เห็นตัวจริง
ปลอดภัยเนาะ มาตลอดปลอดภัยคอยมา อ่าสองใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงกว่าๆจากเซโปนมาฮอด เซโนเนาะคล้ายๆกันเนาะเซโปนกับเซโน
เซ่คือกัน
เออคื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 อ <laughs> เอาโอเคให้เพิ่น จัดสรรตัวนี้ก่อนแน่นแยกแยกเนาะแยกเป็นสามถุง เดี๋ยวเราไปซื้ออยู่เซเว่นน้ำกันพี่น้องเนาะว่าน้องเพิ่นสิ อ่าตื่นเต้นสำหรับไปเบิ่งน้ำกันเนาะ <laughs> พี่พี่ขอบใจค่อยพี่
ขอบใจขอบใจ
ไปลูบมืออยู่แล้วแล้วให้แล้วเราว่าคนเฒ่ากันเอ้ย
บ่บ่ให้ดอก
บ่ให้ดอก
เออเอาอันนี้เคยล่ะ เนาะ
แสนสองแสนสาม
ยอขึ้นมึงอยู่
รวมไปเลย
สองแสนสี่
แม่น
อ๋อ
ปิ้งไก่เซโน
เคยกินอยู่บ่ ยังไงเนาะ
โดยเคยกิน
เอาเดี๋ยวเขาเข้าไปซื้ออุปกรณ์ เครื่องสำอางให้เพิ่นต้อมอีกพี่น้องเลยอยู่เซเว่นเนาะ ขอบใจเด้อไม่ค่าเด้อ เนาะ อันมาแค่ทำนี่เขาให้ของข่อยบ่ของของใคร
เออของเจ้าใส่ของเจ้า
โอเคโอเค
มักไข่หำ
มาแค่ทำว่าวแล้วเนาะ
อ้าวคือว่ามักไข่หำซะ
มาบ้านนี้พี่น้องไงเนาะกะ อ้าวโตเคยเห็นอยู่บ่น้องปั๊มน้ำมันได้น้องเอ้ยนี่
บ่เคยเห็นและปั๊มแบบนี้
อืม
คักเขาเฮ็ดเนาะ
เออ
ปั๊มรถใหญ่
ปั๊มรถไง
ว้ารถใหญ่นี่
เอาพี่น้องไอ้สิพาน้องเพิ่นบุก เซเว่นครั้งแรกเนาะอ่าน้องเพิ่นสิแปลกอกแปลกใจส่ำใดเดี๋ยวมาลุ้นมาบุญมาบุญนำกันเนาะ
โดย โดย
อืม อ่า ฮอดจอดถึงเซโนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ามีแห่งเดียวนะอยู่สวรรค์เฮานี่เนาะแม่นบ่ อยู่อันว่าอันตัวเมืองเซโนเฮานี่
อยู่เซโน แม่นมีบ่อนเดียว
มีหม้องเดียวนี้พี่น้องเอ้ย อ่าโต ไปพี่น้องเอ้ยลุย อ่าโธ่ นี่น้อง
ปาตุ คักเนาะ โอ้
มันต้องมันต้องเต้นเขาได้เนาะ
เออ อืม
โอ้ย
เด้ถอดเกิบเข้าได้ เข้าเพิ่นบ่ได้ให้เข้าได้อันนั้นน่ะ
โอ้ประตูเลื่อน โอ้คักเนาะ ถอดเกิบบ่
บ่ได้ถอดบ่ได้ถอด
บ่บ่พอ
โอ้ยเอาเกิบกันเว้ย
ถอดเลย
ประตูเลื่อนคักโอ้เย็นเนาะ
ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวมามาพี่ก่อนมาพี่ก่อนนี่เดี๋ยว
โอ้
ให้เพิ่นปิดก่อน อ่าเดี๋ยวค่อยสิเซฟ อ่า
เสกบ่ เอายังจะสั่นด้วย
บ่ได้ครับโอ้ย
ใกล้เขาดอกโอ้
โอ้ยเป็นตามแผนจังนี่อันนี้เคยหลาย้
โอ เย็นเนาะ
ตายแล้ว
อ่าตัวคักเนาะโอ้มีแอร์คักแน่เลยโอ้ เย็นเย็นเย็น อ่า
โอ้เย็นเนาะ
เย็นโอ้ ม่วนแล้ว นอนอยู่นี่เนาะ <laughs> เย็นเลย โอ้ คักแล้ว
โอ้
โอ้ย
ยมาพี่มาพี่มา
โอ้ย
ซื้อเอาน้ำมาใน
เย็นเย็น
สิเลี้ยงนี่เนาะ
อ่าเย็นดี
ห้องกลัวๆเขามาเพิ่นให้นี่หั่นเนาะ
เลย
เอาถือนี่ เออ
ว้าตัว
เอาหยังบาดนี้
กาแฟกาฟอก กายังนี่ น้ำสาด
เออน้ำเนาะซื้อเมื่อบ่น้ำเอาอิหยังเอาแนวใด
เป๊ปซี่
น้ำคือสิมีอยู่น้ำเนาะ
น้ำมีอยู่น้ำ
เอาพวกได้สบายนี่เอาพวกมาพี่แล้วเฮาจุดมุ่งหมายคือ เครื่องสำอางเพิ่นก่อน
ว้าคนทำสะอาดก็ดุเนาะอยู่ดีเนาะ ว้า ดุเนาะ อ้าวเปื้อนแล้วเหยียบใส่เกิบเอ้ย
ยังได้ดอก
โดยขอโทษเด้อเหยียบใส่เกิบอีก
เด็กเซโปนเด็กเซโปนเนาะเออเพิ่นตื่นเต้นนิดนึงพี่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  อ่า เอาพี่น้องเนาะนวดเจ้ามีอยู่บ่ บ่ก็ได้นวดเนาะ
<laughs> วางกันได้
เออเอาตัวใดบาทนี่ แบกสี่พัน อ่า แบบบุกบึงคือเรานี่ต้องเอาตัวแข็งชุดในห้างเนาะ
โดย โดย
อ่าเอา
ครับ
ก็
เอามักรสได้เผ็ดเค็ม
เอารถเอาแบบใดน้อง
รุ่นรุ่นรุ่นได้ข่าวบ่
เขียวขาว
นี่นี่ตัวนี้
แควข้าวบ่รุ่นนี้บ่
ตัวนี้มัน มันสิโอเคแน่ตัวนี้
นี่เด้มันมีรูปเขียวขาวอยู่นี่
เดี๋ยวได้เบิ่งครับตัวใดเขียวขาวสุด
อ่า
ตัวนี้อยากเหลื่อมได้ตัวนี้ผมขาวแห้งตัวนี้
มัน <laughs> เห็นแล้วมันเหลื่อมเลยผ้าสีผ้าหัว
คอเกต
อันนี้แล้วนี่โคเกตนี่ถือว่าสุดๆแล้วเนาะเป็นยาสีฟัน
โดย
รุ่นนิยม
อันรุ่นนิยม
โดย
อืม แล้วก็สบู่
สบู่
เนาะ
สบู่
มาพี่น้องไอ้สบู่ รุ่นเบิ่ง
ตัวนี้ก่อนบ่ เดี๋ยวแบบฉีด
อ่าเอาตัวนี้ก่อนเต่ารุ่นเต่าเหยียบโลกนี่
อีหยังตัวนี้
ต่อจุโลกบ่
เนาะ ไอ้
นี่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 
เยี่ยม
เสียมันตัวนี้เลยข่อยนี่
ลูกผู้ชายต้องใช้ตัวนี้
โดย
อ่าแบบแห้ง
โดย
อ่าอยู่ติดทนตลอดวัน
โดย
เอ่อ
เคยเคยใช้อยู่บ่ตัวนี้
บ่เคยบ่เคยใช้
ลมมึงอยู่ลมมึงอยู่
คิว
คิว <laughs> เอ้า
เออเอาไปจะได้บ่คิวบาดนี้
โอ้ ย นี่ใช้ได้เป็นปี
โดย
อ่า
ก่อนนอนก็ใส่ตื่นนอนก็ใส่เลย
โดย โดย
เฮ้ยสบู่เด้
สบู่บ่
บูข้างในบ่ คุณบ่คุณ
สบู่
คิวแล้ว
สบู่แบบใดให้เพิ่น
โอ้
นี่บ่
ตัวนี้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 คักตัวนี้ดับดับกินคักเลยตัวนี้
โอเทค ดับกินกายบ่
โดย
เอ
อันนี้ก็
อ
อ่าอาเซนโซสบู่อาเซนโซ
อาเซปโซ
เซมโซ
อาเซปโซอ่าโอ้
เซปโซ
แม่นบ่ตัวนี้บ่ตัวนี้ เป็นสบู่แบบแห้งๆคักๆเลยตัวนี้
นั่นแหละ อ่าได้ได้ได้โอเคแล้วหันกันเนาะพี่น้องเนาะ เบื้องต้นเบื้องต้นของน้องเพิ่นโอเคแล้วซ้ำนี่
ทาหน้าอยู่บ่กันแดดอยู่บ่
บ่เคย
ลองบ่
เคยเถื่อบ่ทาน
<laughs> บ่เคยทา
ว่าแต่น้องเพิ่นเถาะข่อยก็ยังบ่ได้ทาพี่น้องเอ้ย <laughs> หน้ามึงกว่าไปเบิดแล้วเนาะเอาบ่ตัวนี้เอาบ่
ตัวยังนั่น ยังนี่
ลิปสติก
โอ้ยลิปสติก
<laughs> เออยันว่าอยากเป็นผู้หญิงเนาะอืมไป
ยาสระผมนี่ยาสระผม
อย่าอย่าสระผมน้ำเอ่อ
แต่ผมมีอยู่
ของมาบุญมีอยู่ดอกห้องน้ำเราเนาะ เอายังอีกแน่บาทนี่ คุณบ่เอาตัวกินดินก่อนบ่ เพื่อมาฮอดเฮือนเนาะ อยากเบิ่งเคยกินอยู่บ่แบบนี้
บ่เคย
แล้วสาดบาดนี่พี่น้องน้องเพิ่นบ่จักครบสิเอาเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> อ่า ผมผมข่อยเลือกให้คือเก่าแล้ว
ยัง ยัง
ใส่กรอก
ใส่กอก
อ่าแซ่บ
อืม
เอา
เว็บหาอะไรกิน
เดี๋ยว
เอาตัว
ได้เลย
เดี๋ยวสิพา
เอาตัวเพชรบ่ให้น้องมัน
เอาตัวนี้เอาตัวเอาตัวยาวๆเนาะเนาะเย็นเราบ่อิ่ม
โดย
อย่าดอกปิ้งไก่กับพวกใหญ่นึงดิ
ลองลองชิมก่อนเนาะ
ใช้ซุมเจ้าบ่หยังบ่ล่ะตอนลูกตอนเต้าโทรบอกเพิ่นนะบ่ อ่าข้อยก็
เลือกเบิ่งเอาหยังเนี่ย
น้องเชอน่ะคือสินอนป้าแล้วบาดนี้พี่น้อง เพิ่นหาถามมึงอยู่ มาพี่เดี๋ยวสิเอาให้น้องเพิ่น ซิมตัวนี้นี่ พวกนุ่มเนาะนุ่มจัดไป
จักสิเลือกตัวใด
เออบ่เจ้าคมเลือก เอาเอาเจ้าแต่ใดเจ้าเห็นมาเจ้าอยากนะเอาเอาเอา
นี่ ตัวนี้
ลองเบิ่ง อ่าโอเค
ลองเบิ่งเลยบ่
โอเคบ่
แล้วหอสิบ
ใช้เงินเพิ่นก่อนจังจ่ายเงินก่อนเนาะ
เรื่องกำลังถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
เออถาม นี่น้องเชื่อเพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นจะเอาหยังเนาะเนาะ
เอาเอายังบอลอยู่เซเว่น
ฮัลโหลลูกสาวนอนน่ะบ่พ่ออยู่เซเว่นเด้อ เอาหยังเด้เอาหยังบ่ อ่าโธ่เนาะ <laughs> เป็นจั่งใดเนาะความรู้สึก
ม่วน
ฮะ
ม่วน
มักอยู่บ่อากาศแบบนี้มักบ่
มักและเย็นสบาย
โอ้พี่น้องครั้งแรกของหนุ่มศรรามเนาะพี่น้องเนาะอยู่เซเว่น
โดย
ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย กะมาฮอดเซโปนมาแต่เซโปนฮอดเซโนปุ๊บกะ พาเพิ่นเข้ามา
เอาว่า
จัดสรรตัวนี้ก่อน
มีแล้วบ่
อืม
<laughs> บ่ฮู้หยังนะเอาหยังให้ก็แม่นเอานะตอนนี้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
ตื่นเต้นตื่นเต้นเอ้า พี่น้องเอ้ย แต่ข่อยก็ยังตื่นเต้นนำเรา
คักเนาะเย็นเนาะสบาย
แต่หนาวแล้วอยู่กลางคืน
เลยเอาผ้าห่มนอนอยู่นี่สบาย
นี่เดี๋ยวมาให้น้องเชื่อเพิ่นก่อน มื้ออื่นเช้าเพิ่นมาโรงเรียนแต่เช้าโอเค ว่าเฮายังสิเตรียมมากินข้าวอยู่เฮือนอยู่เนาะบ่เอาหยังไดก็ปานใดก็ได้ไปมาเคาน์เตอร์บาดนี้เนาะ
คอมพิวเตอร์
นี่มาหาผู้สาวแคชเชียร์เพิ่น
เว็บเลยบ่
อ่าตัวตัวนี้บ่เว็บก็อย่าสองอัน สองอันนั้นเว็บสามอันนี้เว็บ คำสมมุติว่าอ้ายให้เจ้า มาเลือกแล้วจ่ายเองสิเป็นอยู่บ่ อ้ายสิเอาเงินให้สินะ
บ่เป็นบ่ฮู้
บ่ฮู้บ่ ถามน้องเพิ่นนี่เด้นี่เนาะเฮ็ดแนวใด เออบ่แม่นว่าเข้ามาปุ๊บเลย
เนาะ
จับกินโลดบ่ได้ตัวนั้นเนาะ
บ่ได้
อ่า อ่ะพี่น้องเอ้ย
เก้าเลยจ้าสามแสนแปดพันห้าร้อย
เนาะ มาได้เงิน
บ่มีเงิน
แล้วว่านี่
เอ
เงินก็เบิดคือกันข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเงินเคาะ ต้องได้
อีหยัง
อยากบ่เอ้าพอดีแล้วเอ้า
อีหยัง
ให้น้องเพิ่น ติดถุงไว้นี่อันนี้น้ำ เขี้ยว
เขี้ยว
กันปากมิ้น
เขี้ยวเออ
กันกันแขวมิน
แคลแมน
<laughs>
สามแสนค่ะ
สามแสนห้าสิบสองพี่น้องตีเป็นเงินบาทก็ เกือบเป็น
เกือบหกร้อยแล้ว
เกือบสี่ร้อย สี่ห้าร้อย
เกือบมาแล้ว
สแกนใจจ้ะ
อ้าวท้ายนี่ทางออกเฮานะ
ฮะ
ทางออกเฮา
ทางออก ฮะ
ทางนี้
ทางออกนะ
เออ
อ้าวจะล้มกำบ่
พุ่นย่างไปอีกหน่อยหนึงหั่น
ตู้เลยนั่นเด้เบิ่งนั่น
เออย่างออกไปหน่อยหนึง
อ้าวบ่ได้
เอาแล้วชาติบาทนี่แล้ว
ออกไม่มา
เอา
พุ่นเขาขายของแหละเบิ่งนั่นของ เบิ่งอยู่ในเก่งนั่น
อ้ายเงินเบิด
ทางนั้นบ่
เออของ
ทางนั้นเหรอทางออก
นิดก็บ่แฮงบ่มี
เดี๋ยวมา
มันบ่มี
อ้าวคิดว่าใช่
Wi-Fi นะ
เราไปล้างหน้าเมื่อกี้นี่
เออ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่ง
อินเทอร์เน็ตเบิด
ทางนี้เนาะ
บัตรให้ลูกสาวก่อน
เปิดมันฮอตสปอตให้ข่อยแหน่ เงิน อันนี้ อ่าโอเคนี่ของ เดี๋ยวจังไปแบ่งกันออกออกแบ่งกันข้างนอกเนาะ
เดินเดิน
ไป
โอ้ยนี่ประตูเลื่อน
เอามามาลองมานั่งซิมนี่ก่อนมัน
โบบัด
ถามมาบุญเพิ่นซื้อของก่อน มา
อร่อยบ่
เอาอันนี้ซิมเลยตัวนี้ ให้บ่เพิ่งน้ำเด้อแต่กล้องหันเราให้เด้อ เดี๋ยวตัวใดตัวใดแน่ของข่อยเบิ่ง นี่ของน้องเพิ่นเบิดเลยนี่พี่น้อง
เอาละ
เอาอันนี้ให้เจ้าเบิดเลย
ด้วยไหม
เนาะเมื่อ ใส่ตัวนี้เป็นเครื่องอาวุธ
แซ่บ
ผู้ จำเป็น
ฮ้อน
เอามา ของท้องก่อน เพิ่งเคยล่ามากินน้องชายเจ้าเนี่ย
อ่ะกิน
เอาวะ ป้อนป้อนคือผู้สาวด้วย ป้อนได้ด้วย เอาหนึ่งก็พอแล้วเอาอย่างไรเนี่ยโอ้ยไอ้ไอ้สิป้อนก่อนมาใช่ไหมคนละอัน
หิวเข่า
โอ้เอาเขาอีกเอา
เรามากระปัดล้มมากระปัด
เอ๊บเอ้ยฮักฮ้อนบ่จัก
อืม
น้องฮ้อนบ่จัก
เนี่ยกระดอไม่นั่น
นี่ เออ ต้องเอาอัน หยังเกาะ
อ่ะอันนี้มันก็ไม่
อืม
ตัวที่เป็นพริกเอิ้น
เป็นยังไงเนาะรสชาติมันแซ่บป่ะ
นั่นนี่อาจจะเห็นไหมประมาณอันนึงอ่ะ น้องคอยต้องกินเผ็ดๆ
อืม
อืมแก้วกัดเอาลงไปหน่อยเนาะ
เอาเอาไว้
อึ๊บ
จอดถึงเรียบร้อยเนาะ แบะชื่อเครื่องใช้ของซอย
ไม่เสียวมา
แล้วก็ พากันเข้าบ้านบัดนี้พี่น้อง
อุ้ยคือคือแข้งแท้
โอ้
กัดแก้วกัดเด้อ
ไป
นี่ใช้ตัวใดนี่
อืม
ป้าไม่เชฟกระตื้อ
อืม
มันบ่ได้แลม
ไอ้มันเนี่ยมันแห้งปาก
อืม
จะเบิ้งนี่ เจ้านี่
อืม
ว้าว
กัดต้วย
อ่า
ชิมลองเบิ่งเจ้า
เอา
เจ้ากัดก่อนแล้วเจ้านะ
ชิมก่อนเจ้ากัดก่อน
บ่
เอาฉันยังแพงกันเนาะ
อื ม
แซ่บบ่
อืมตรงห้อง
เอาเจ้าเจ้ารถเอาเลย
<laughs>
เสมอ
อ๋อ
อืม
ครับ
อืมเอาแซ่บแล้วครับ
เห็นไหม
สิพากันเข้าบ้านเข้าเฮือนแล้วบัดนี้พี่น้องไอ้เนาะมีแต่บอก ป้าลุงเพิ่นแน่โอ้เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่หั่นบ่ซ้อน เนาะ นี่นี่เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เนาะ
นี่โอ้มันนี่ไอ้ลงมาเลยเนี่ยไม่ใช่ นี่ตะลุงนั่งอยู่
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเนาะอ่าบอกป้าลุงเพิ่นแน่ว่ามาฮอดแล้วซั่นเนาะ
มาฮอดแล้วป่าลุงเอ้ย
อ่า
มาไป กินปิ้งไก่เชโน
อ่า
ไปเข้า หันยัง
เซเว่น
หันเซเว่น
อ่า ครั้งแรกเนาะ
โดยครั้งแรก
เป็นนี่ได้ความรู้สึกบอกเพิ่นแน่
ม่วนชื่น
ม่วนชื่น
อืม
ตื่นเต้นบ่เนาะ
ตื่นเต้น
เออ
อืม
ครั้งแรกของชีวิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเอาทางพวกเฮาก็สิพาน้องเพิ่นเมื่อฮอดหม่องฮอดบอลแต่ก็สิพากันพักผ่อนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิขอจบคลิปหรือว่าถ่ายทำ
ไปดีป่าลุง
เพียงส่ำนี้ก่อนคลิปนี้เนาะอ่าพบกันใหม่อีกคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจขอบคุณขอบคุณเด้
โดย
อที่ ฮักแพงน้องศรแล้วก็ติดตามพวกเฮามาฮอด หม่องฮอดบอนฮอดเฮือนฮอดซานเนาะพี่น้องเนาะก็ตลอดปลอดภัยดีเนาะเอาพอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้
โดยสวัสดี
สบายดีเด้อเนาะเอาสบายดีพี่น้องเอ้ยไป
ไอ้เนาะเก็บเอาบัดนี้
อืม เอากินกินกิน.